ก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้มาพบกับอาตมาสามเณรนันทวัฒน์เทมโตเรียนอยู่โรงเรียนบ้านน้ำตกอายุ 12 ปีตำบลบางมะพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
ที่
วันนี้เป็นการเรียนรู้เกร็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านไทยตอนที่ 69 ว่าได้โรค สูตรยาของท่านชาย ต่อไปอาตมาจะได้มาท่องกลอน ชมเหตุเทศต้นขับพยาธิไส้เดือนดีใบตามยีทากากเลื่อนตัวโรคผิวหนัง ดอกระบายใบต้นรากรวมพลังแก้กระใสเส้นท้องผูกจังฉี่ถ่ายไปชมเห็ดไทยทั้งห้าใช้แก้ไข้ไล่พยาธิ เมล็ดคั่วตำชงน้ำสะอาดขมหอมให้ นอนหลับดีมีชุ่มชื่นบำรุงใจ แก้กระใสขับปัสสาวะน่าใช้ดี ทานไม้สากแก้ไข้ซึมแก้โรคผิวหนัง พึงระวังไม้พิษร้ายกายดับหนีไม้ดีหมีดีขับร้อนถอนไข้ดี เหงื่อขับหนีแก้ปวดหัวอย่ามัวรอตะโกนา ผลแก้ท้องร่วงตกโลหิต ถ่านเปลือกต้นลูกคิดขับระดูขาวต้นบำรุงธาตุเรมกามกำยำพอเปลือกต้นต้มเกลือรอรัก เงือกฟัน รักเหงือกฟันมันขวัญยืน
มั่นขวัญยืน
มั่นขวัญยืน
เนี่ยภาษาไทยไม่กระชับ
ต่อไปก็พบกับท่านพระอาจารย์
ทิ้งลูกเลยนะ หมอบีมันดับได้ป่ะ ไหนน้องหมอบีนะใช่ไหม มันไม่มีคลื่นนะ ใช่ป่ะ ที่มันดีอยู่ทะเล ก็ ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ เสียสละเวลามีคุณค่า เข้ามารับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้านตอนที่ 69 ซึ่งเป็นบุคคลที่ให้ความสำคัญและก็รักในสมบัติของชาติภูมิปัญญาของชาติ ไม่ให้สูญหาย ให้อยู่คงถาวรแก่ชาติไทย ก็ได้ไป <coughs> หายไป 2-3 คืน ก็ต้องขอบคุณ ทุกท่านที่ ยังไม่ทิ้งยังติดตามในการใช้สมุนไพรเกล็ดยาในการดูแลสุขภาพวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 8 กันยายน 63 ตอนที่ 69 ก็จะเหลืออีก 31 ตอนก็จะครบ 100 ตอน โยมถามกันมาว่าถ้าพิมพ์แจกเล่มเท่าไหร่ยังบอกไม่ได้โยมต้องไปคุยกับร้านพิมพ์ก่อน เมื่อร้านพิมพ์เขาว่าถ้ายังไงเขาจะ ลงขันกันพิมพ์แจกทุกคน ก็เจริญพรทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการดูแลสุขภาพ ที่มีปัญหาสุขภาพเป็นปัญหาของ <coughs> สุภาพบุรุษบ้างเราทำยามาโดยภาพรวมแล้ว ปัญหาของสุขภาพถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาระดับชาติ ไม่ว่าจะเป็นลูก เด็กเล็กแดงหรือว่าคนรอบข้างในครัวเรือนหรือว่าประชาชนถือว่าเราปีปีหนึ่งหมดก็ประมาณในกับการใช้ยา มากเป็นหลายร้อยหลายพันล้านแต่ว่ายาที่ได้นำมาให้เราท่านทั้งหลายได้รับ ทราบก็คือยาในครัวเรือนคืนนี้ใครที่มีอาการเกี่ยวกับสุขภาพของสุภาพบุรุษ คือมีปัญหาเกี่ยวกับ เลือดลมไม่ดีส่งผลให้การดำเนินชีวิตในชีวิตครอบครัว ไม่ ประสบความสำเร็จบางคนก็มีปัญหาสภาวะมีบุตรยาก สภาวะอยากมีบุตรแต่ว่าสภาพร่างกายไม่เอื้ออำนวย คืนนี้ยอดยาท่านชาย ที่หาได้ง่ายๆในครัวเรือนซึ่งมีอยู่ทั้งหมด4อย่างด้วยกัน เพื่อไปทำแล้วถ้าคนที่ หัวดีเข้าใจง่ายเอาไปใช้และไปทำให้เกิดประโยชน์สามารถที่จะดำเนินชีวิต เป็นสินค้าโอท็อปในครัวเรือนได้ สิ่งสมุนไพรประกอบไปด้วย 1หัวกระชาย หัวกระชายก็คือหัวกระชายที่อยู่ในครัวเรือนมันมี ไม่ได้พูดถึงกระชายแดงหรือกระชายดำนะแต่พูดถึงกระชายเหลืองๆไม่พูดถึงสีขาวสีขาวไม่มีโยมเหลืองอ่อนๆในครัวเรือนมีหัวกับมีรากรากก็เท่านิ้วก้อยถ้าหัวกลมๆเท่ากับ ส้มจี๊ดนะใสๆก็เรียกว่าไขของมันเราใช้หัวกับรากของมัน สด มาหั่นตากแดดให้แห้งชั่งน้ำหนักให้ได้30 กรัม นะชั่งน้ำหนักให้ได้30 กรัม อันที่สอง พริกไทย พริกไทยล่อนคือหมายความว่าพริกไทยที่มันสุกแล้ว เอามาขยำตากแดดให้แห้งจะกลายเป็นพริกไทยล่อนนะ ทำเป็นพริกไทยดำพริกไทยขาวก็ได้อยู่ในตัวเดียวกัน นะ เมื่อเราได้พริกไทยที่สุกสีแดงแล้วขยำให้ออกแต่เปลือกก็จะได้เม็ดสีขาว ชั่งน้ำหนักให้ได้30 กรัมต้องตากแดดให้แห้งก่อน30 กรัมอันที่สองสมุนไพรไม่เยอะ อันที่สาม ก็คือเป็นผิวมะกรูดซึ่งมีอยู่ในครัวเรือนในสวนในรอบรั้วของบ้านเราผิวมะกรูดตากแดด ปอกเปลือกตากแดดให้แห้งให้กรอบดีชั่งน้ำหนัก30 กรัม เมื่อได้ตัวยาทั้ง3ชนิดนี้แล้วโยม ได้ตัวยา3ชนิดนี้แล้วก็นำไปบด เนี่ย ก็นำไปบดก็จะได้สมุนไพร เนี่ย หอมฟอกเลือดดี ก็จะได้บดแบบเนี้ยนะเป็นสมุนไพร3อย่างเมื่อบดแบบนี้เสร็จเรียบร้อย มี2กรณีให้ศึกษาคือ1ทำเป็นลูกกลอน โดยใช้ละลายน้ำผึ้งของแท้นะ ละลายน้ำผึ้งเป็นลูกกลอนเท่ากับ ปลายนิ้วก้อยของท่านชาย ของโยมผู้ชายถ้าทำนิ้วก้อย รับประทานตื่นนอนตอนเช้า1เม็ดตอนเย็น1เม็ดวันละ1ลูกกลอนถ้าทำนิ้วก้อยนะ อย่าหยิบผิดแบบนี้นี่หัวแม่มือนะไม่ได้ไฟธาตุมันตกไฟธาตุทำให้ผอมเหลืองได้ เพราะนั้นเท่านิ้วก้อยในกรณีที่1ก็คือใช้น้ำผึ้งในกรณีที่2ถ้าหากไม่มีน้ำผึ้งจะทำยังไงก็ใช้น้ำตาลปี๊บ หรือน้ำตาลโตนดน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ที่เป็นแว่นนะเลือกเอาที่หาง่ายในครอบครัวในชุมชนนั้น ไม่เจาะจงว่าจะเป็นน้ำผึ้ง หรือน้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลมะพร้าว ขอเป็นน้ำตาลแดงก็ได้นะจ๊ะโยม เอา น้ำตาลแดงนะน้ำตาลแดงเนี่ยให้หนักทั้งหมดเนี่ย30 กรัมก็ได้ถ้าในกรณีใช้น้ำตาลแดงหนัก30 กรัมตามไม่ละเอียดมาผสมคลุกเคล้ากับยาที่เราบดไว้แล้ว นี่คือในกรณีนี้ไม่ได้บดเป็นลูกกลอน ไม่ได้บอกเป็นลูกกลอนแต่ให้รับประทานวันละ1ช้อนชา โดยแบ่ง เป็น2ช่วงคือเช้ากับเย็นคือ1ช้อนชาละลายน้ำอุ่น1แก้วกาแฟหรือประมาณ50 ซีซีแบ่งเช้า25 ซีซี เย็น25 ซีซีคือรับประทานก่อนอาหารในกรณีที่ใช้กับน้ำตาลแดง หรือน้ำตาลแดงไม่ใช่น้ำตาลทรายแดงนะน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวที่ทำจากต้นมะพร้าวก็ดีน้ำตาลต้นตะโนดก็ดีที่เขาเคี่ยวเป็นแว่นๆเล็กๆนี่กรณีที่2ถ้าเป็นกรณีที่1ก็ใช้น้ำผึ้ง ใช้ <coughs> น้ำผึ้ง ทำความเข้าใจด้วยนะจ๊ะโยมถ้าใครไม่เข้าใจของผมหนึ่งชุดไอ้ยะ มีคนสั่งจองเนี่ยของผมหนึ่งชุดมา คือที่บอกให้เนี่ยให้ไปทำที่บ้าน ยาทำแบบบำรุงท่านชายให้สุขภาพแข็งแรง นะมีสภาวะเรื่องมีบุตรยากหรือมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ท่านชายพูดภาษาเข้าใจง่ายๆนะตกลงโอเคเข้าใจง่ายๆใครไม่เข้าใจก็ฟังใหม่ยาชุดนี้เป็นยาบำรุงของท่านชายไม่ต้องไปซื้อยาที่เขาขายเป็นขวดเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นพัน นะจ๊ะแค่บำรุงเลือดลมเลือดลมดีร่างกายดีสามารถทำใช้ในครัวเรือนทำเป็นสินค้าโอท็อปขายในครัวเรือนก็ได้สมุนไพรหาง่ายเปลือกหนึ่งก็คือ กระชายแห้ง นะ กระชายแห้งตากแดดทั้งหัวทั้งรากแล้วก็ชั่ง30 กรัมอันที่สองก็พริกไทยสุกขยำตากแดดได้แห้งก็จะกลายเป็นพริกไทยร่อนสามก็คือผิวมะกรูดหาได้ง่ายน้ำผึ้งรวมแล้วทั้งหมด บดให้ละเอียดร่อนแล้วก็กวนกับน้ำผึ้งก็ได้แล้วก็ใส่ขวดถึงเวลาจะกินก็พามา ทำเป็นลูกกลมๆทางนิ้วก้อยนะเช้าเย็นประมาณ1 อาทิตย์โยมจะได้ จะไม่มีปัญหาไม่ต้องรบราค่าความอยู่นี่คือการดูแลสุขภาพถ้าในกรณีไม่มีน้ำผึ้ง เราก็ใช้น้ำตาลแดงเพราะฉะนั้น ต่อไปหัวข้อธรรมในแต่ละวัน ในแต่ละวันในแต่ละอาทิตย์ในแต่ละเดือนในแต่ละปีท่าน ได้ กระทำสิ่งที่ท่านคิดไว้ หรือเพียงแค่ขวัญอย่างเดียวเพราะฉะนั้น เพราะหน้าแต่ละวันนั้นเวลามันผ่านไป ทำให้สภาพจิตใจสภาพร่างกายของเราทรุดโทรม แต่ถ้าเรามัวผลัดวันประกันพรุ่งอยู่ว่าเดี๋ยวก็ทำอาทิตย์หน้าเดี๋ยวก็ทำในเดือนหน้าเดี๋ยวก็ทำในปีหน้า เราจะรู้ได้ยังไง ว่าเราจะหมดอายุขัยในวัน นี้หรือในอาทิตย์นี้หรือในเดือนหน้าเพราะฉะนั้น ในแต่ละวันเราจงกลับมาสำรวจตัวเราว่า เราได้ดูแลสุขภาพกาย เป็นอย่างไรบ้างขาดตกบกพร่องดูแลสุขภาพตัวเราแล้วดูแลคนรอบข้างของเราแล้ว เราจะต้องทำยังไงต่อไปก็คือแสวงหา อะไร ในทางพระพุทธศาสนามีสองอย่างก็คือสิ่งที่เป็นประโยชน์อาสาระกับสิ่งไม่เป็นสาระ สิ่งที่เป็นสาระก็คือ ในการตั้งตนดูแลครอบครัวตามจารีตประเพณีในการปฏิบัติตนสิ่งที่ไม่เป็นสาระก็คือสิ่งที่เป็นความทุกข์เอาง่ายๆโยมตามความใจว่าอย่าปล่อยชีวิตของเราให้ไปสิ้นสุดของแต่ละวันโดยไม่ได้คิดทำอะไรให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเราเอง ไม่แน่นอนค่ำคืนนี้ตื่นเช้าขึ้นมาตายแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อเจอของดีเมื่อเกิดบนพื้นแผ่นดินไทยเมื่อเกิด เจอของที่มีค่าเราจงแสวงหาและก็เก็บสะสมสิ่งนั้น จะได้เป็นประโยชน์ต่อยอดให้กับคนอื่นได้เช่นเดียวกันกับที่เราอาตมาได้ออกมาทำปรัชญาทั้งหมด69ตอนก็เพื่อให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านทั่วประเทศได้รับใช้เกิดประโยชน์และก็ การไปที่เมืองทองก็ได้ เจอญาติโยมที่เขาได้ใช้ยาสมุนไพรเกิดผลประโยชน์เยอะแยะมากมายก็เป็นสิ่งที่ดีก็ฝากไปถึง FC ทุกท่านนะแฟนตัวยง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเราจะมี สิ่งสมนาคุณให้กับแฟนตัวยงเราดูก่อนว่าแฟนใครที่เป็นแฟนตัวยงทั้งหมดกี่คน นะดูแล้วก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็แชร์คนอื่น อย่างเขาที่มีปัญหา ที่เดินทางมาก็เพราะว่า อยากจะมาดูตัวจริงโยมก็เห็นตัวจริงแล้วยังมีหนังมีเนื้อยังไม่มรณภาพอยู่อาจารย์มีคำถามเกี่ยวกับการใช้ยาทวนใหม่ คืนนี้ยอดยาการดูแลสุขภาพของสุภาพบุรุษหรือท่านชายนะ ประงาดฟ้าก็แล้วแต่นะจ๊ะ มีสมุนไพรทั้งหมด3ตัวซึ่งประกอบไปด้วยหัวกระชายแห้ง แล้วก็พริกไทยร่อนแล้วก็ผิวมะกรูด3ตัวบดให้ละเอียดร่อนและกวนกับน้ำผึ้งทำเป็นลูกกลอนหรือใส่ขวดไว้ ในกรณีที่1กรณีที่2ตำกับน้ำตาลทรายด้วยก็ขอโทษน้ำตาลแดง30กรัมหรือ2บาท1บาทเท่ากับ15กรัมเข้าใจนะโยม ดูแลสุขภาพฟอกเลือดลมให้แข็งแรงไม่ต้องไปซื้อยาโดบยาอะไรอยู่เข้าใจนะขอบคุณมากที่เข้าใจ แชร์แล้วค่ะ จบมาไวไปไวครึ่งชั่วโมง ถ้าไม่มีคือพรุ่งนี้ เป็นตอนที่70เราจะพยายามทำให้ครบตอนที่70ก็คือยังไม่มีข้อเสนอว่าจะทำเรื่องอะไรสมุนไพรทุกตัวหนักเท่ากันใช่ไหมครับกระชาย30กรัมถูกต้องวิษณุพวงแก้วพริกไทยร่อนมะกรูดถูกต้อง30กรัมบดถ้าไม่มีเครื่องบดก็ใส่ครกถ้าไม่มีครกก็ ทำยังไงดีอ่ะไม่มีครกก็ไม่ต้องทำกินทุกครัวเรือนมีครกครกหินตำซื้อเครื่องบดสมุนไพรมันไม่เนียนโยมมันไม่เนียนมันแตกจากเพราะฉะนั้นตำแล้วก็ซื้อที่ร่อนมาเบอร์0ร่อนแล้วก็กวนกับน้ำผึ้งนะหนักเท่ากัน กินแล้วจะได้ผลยังไง กรุณาฝากข้อความมาด้วยนะ อาตมารับประกัน1 อาทิตย์โยมเห็นผล1 อาทิตย์นะ ยกเว้นคนที่ไม่กินคนที่ห้ามกินก็คือสุภาพสตรีกินไม่ได้ กับเด็กอาจารย์ ชอบใจกันใหญ่เลย <laughs> วิษณุ จบสติปจวบอียะ อ่านเลย ก็ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วหมอมีเวลาเท่าไหร่ได้ทุ่มครึ่งแล้วนะเอาใช้เวลาครึ่งชั่วโมง
11 นาที
นะ เพราะฉะนั้นภูมิปัญญานี้ฝากไว้ตอนที่69ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้านเป็นสมบัติของญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เข้ามารับชมรับฟัง เมื่อท่านเจอสิ่งที่ดีท่านควรพิจารณาว่าท่านควรจะเก็บ หรือควรจะทำยังไงเมื่อทำแล้วเกิดประโยชน์ก็ควร แนะนำให้กับคนอื่นหากว่า สิ่งที่แนะนำไปกระชายพริกไทยนั่นก็ผิวมะกรูดมันเกิดอันตรายโยมก็ไม่ต้องทำกินนะถ้าหากว่าเป็นประโยชน์ก็ควรจะเก็บแล้วก็จำทำไว้วิธีการกินวิธีการทำก็บอกแล้วข้อห้ามสตรีห้ามรับประทานเด็กห้ามรับประทานผู้ใหญ่กำนันอบตสจสวสสกินได้ผู้ช่วยกินได้อบตกินได้รปภก็กินได้กินได้ทั้งหมดนะจ๊ะ
เป็นเบาหวานเป็นนิ่วกินได้ไหมครับ
ไม่ได้เป็นเบาหวานเป็นนิ่วกินไม่ได้ร่างกายต้องไปรักษาเบาหวานเป็นนิ่วให้เรียบร้อยก่อนเป็นนิ่วหรือเป็นหนี้ อยากได้ตัวยาบำรุงสายตาค่ะบอกไปแล้ว
บอกครับ
ตัวยาบำรุงสายตา
10 กว่า
ตอนนี้เท่าไหร่50 กว่ามีได้โยมเข้าไปดูได้นะเข้าไปดูได้คนเพิ่งมาใหม่เข้าไปดูได้นะ
ประมาณ
โยมชื่ออะไรไม่รู้ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกโยมไหม
มู่เหลียน
มู่เหลียน
มาเหลียน
อะไรนะมาเลวัน
มาเหลียน
มู่เหลียนจีนไม่ใช่เหรอ นะเข้าใจแล้วนะจ๊ะถ้าไม่เข้าใจก็กลับไปดูย้อนใหม่ ก็ ขอบคุณเจริญพรทุกท่านที่ให้ความสำคัญ ในการเข้ามารับชมรับฟังศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้านของทางวัดคีรีวงศ์ ซึ่งก็จะดำเนินการในการถ่ายทอดองค์ความรู้เกร็ดยาภูมิปัญญาในการ รักษาในการดูแลสุขภาพให้กับทุกคน เมื่อทุกคนทำความเข้าใจแล้วสมบัติของชาติก็จะไม่สูญหายเอาสิ่งที่ใกล้ตัวเอาสิ่งที่ใกล้ตัวมากที่สุด อย่าเอาไปสิ่งที่ไกลตัวเพราะบางครั้งการทำยาการประกอบยาก็ถือว่าเป็นเรื่องยากสำหรับคนที่ ไม่มีความรู้แต่ที่บอกให้นี้ก็คือสามารถที่จะทำความเข้าใจได้ทั้งหมด คือของที่อยู่ในครัวเรือนกระชายนี่ก็รู้แล้วว่าบำรุงร่างกายกระชายดองน้ำผึ้งก็บำรุงร่างกายพริกไทยก็ช่วยขับเสมหะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ชำระลำไส้ให้ปกติอีกรักษากรีโทษอีกส่วนผิวมะกรูดนี่ก็มีน้ำมัน มีสารระเหยเยอะแยะหมดลดอาการอักเสบ ชำระโลหิตเน่าเสียได้ด้วยกระจายกองลมอีกนี่คือตัวยาสำคัญน้ำตาลแดงก็รู้แล้วน้ำตาลโนดน้ำตาลมะพร้าวที่เขาทำเป็นแว่นถ้าไม่มีก็น้ำผึ้งมันผึ้งก็ยอดยายุวัฒนะอ้าวจบก่อนอาหารเช้าเย็นใช่ไหมก่อนอาหารเช้าเย็นออสเป็นพิมลแม่เป็นมะเร็งลำไส้ทานได้ไหมคะ ไม่ได้ นะ กราบ กินไม่ได้นะโยมพิมพ์ปากกาแม่เป็นมะเร็งลำไส้กินไม่ได้ ถ่ายไหมล่ะ ไปหาหมอแพทย์แผนไทยอยู่ใกล้บ้านน่ะมียาดีเป็นมะเร็งปากมดลูกอยากได้ไปรักษาเจ้าค่ะอาจารย์ มีมะลิ พลเปาขอแชร์นะครับ ก็ฝากข้อความมาเดี๋ยวจะเข้าไปตอบให้กระจายวรวุฒิโอ้วรวุฒิตำรวจกรมวังเข้ามาดูด้วยนะวรวุฒิสบายดีนะ กระจายพิมพ์กรูดน้ำผึ้งถูกต้องนะครับถูกต้องวรวุฒิเมื่อไหร่จะมาเยี่ยมเรา พูดมากไม่ได้นะวรวุฒิ <laughs> ขอบคุณมากเลยโอเคจบแล้ว ก็ขอเจริญพรทุกท่านแล้วกันนะขอให้ มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงอย่าได้เจ็บอย่าได้จน มีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตประจำวันช่วยกันดูแลรักษาสมบัติชาติดูแลครอบครัวดูแลสังคมให้มีความสุขมีความเจริญอย่าได้ ใส่ร้ายป้ายสีให้มีธรรมประจำจิตป่วยกายให้รักษาด้วยสมุนไพรไทยป่วยใจให้ปฏิบัติธรรมก็จะมีความสุขมีความเจริญกันทุกคนช่วยกันแชร์ด้วยเจริญพร